อย่าให้ทำอยู่ฝ่ายเดียว เวลาที่มีคนรับเป็นเจ้าภาพพาเราไปทานอาหาร พาเราไปทานข้าว หรือเวลานั่งรถแท็กซี่ไปด้วยกันแล้วมีอีกคนหนึ่งเขายอมที่จะเป็นคนจ่ายค่าแท็กซี่ให้กับเราเองนะครับ แต่เป็นครั้งแรกครั้งที่สองก็โอเคอาจจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเขาต้องจ่ายบ่อยๆ เวลาไปกับเราทีไรแล้ว เราก็ไม่เคยช่วยเขาจ่ายเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงความประสงค์ มีเจตนาที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพจ่ายเองทุกๆครั้งก็แล้วแต่นะครับ เราก็ไม่ควรที่จะนิ่งดูดายนะครับ บางทีบางครั้งเราก็ควรที่จะแสดงความ รับผิดชอบหรือความความมีส่วนร่วมใน ในการเดินทางหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆกับเพื่อนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เขาจ่ายอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มีคนจ่าย ให้เราบ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็ดูดีแหละเขาเต็มใจบางทีเขาอาจจะไม่คิดอะไรเลย เขาอาจจะไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องเสีย เงินเสียทองหรือว่ามีผลกระทบกับงบประมาณเขาอะไรนะเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ คือถือว่าเป็นเพื่อนกันไปไปด้วยกันเขาก็ยอมที่จะเออจ่ายแทนเรานะเอามื้อนี้เป็นเจ้าภาพจะเลี้ยงเองอ่าโอเคเราเขาก็จ่ายอย่างเดียวเลย อันต่อมาก็คือเอ่อเวลานั่งรถแท็กซี่ไปด้วยกันอ่ารอบนี้จ่ายรอบที่สองจ่ายนะครับ เราก็ตัวเราเองนะครับก็รู้สึกไม่ดีนะครับ เวลาไปกับคนที่เขาจ่ายตลอดเลยนะครับเจาะจ่ายให้เราตลอดเลยต่อให้เขาเป็นคนที่ เอ่อไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเขามีมีเงินที่จะจ่ายก็ตามแต่แต่ว่าเราเองนะครับก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่รู้สึกเอ่อรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างนะครับ คืออ่าครั้งนี้เขาเลี้ยงครั้งต่อไปเราก็เลี้ยงเขาครั้งนี้เขาจ่ายครั้งต่อไปเราก็ก็จ่ายอ่าเคยมี อ่าเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่คุยคุยกันน่ะ ก็คือพูดจาถูกคอคบกันอ่าถูกคอกันนะครับ คือเป็นคนที่อ่าค่อนข้างจะ เอ่อคอเดียวกันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็คือไปไหนด้วยกันได้ตลอด ทีนี้เวลาที่เราจะเลี้ยงเขาเนี่ยเขาก็บอกว่ามีคำพูดอันหนึ่งที่ ที่พูดแล้วเราก็อืมโอเคนะเขาบอกว่าถ้าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเลี้ยงตลอดจ่ายตลอดเนี่ยจะคบกันได้ไม่นาน แต่ถ้าเปลี่ยนกันจ่ายผลัดกันจ่ายผลัดกันเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับผลัดกันเป็นเจ้าภาพแบบนี้ก็ จะคบกันยืดไปงั้นจะคบกันได้ยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เออก็น่าสนใจเหมือนกันนะต่อให้ เขามองว่าเราไม่มีตังค์แต่ว่าเออถ้าเราขอเขา เลี้ยงบ้างในมื้อนี้หรือว่าในโอกาสพิเศษเราอยากจะเลี้ยงเขาคืนบ้างอย่างนี้นะครับ เราก็เปิดโอกาสให้เขา แต่บางทีเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงเราเราตั้งใจจะจ่าย แต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็ชิงตัดหน้าเราจ่ายจ่ายแทนเราไปแบบนี้ก็บางทีเราก็ต้องเอามามาคุยกันนะครับ ว่าเออรอบนี้เป็นต้องจ่ายนะ เดี๋ยวจะคบกันไม่ยืดอะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีผลเหมือนกันนะครับ เช่น เวลาจ่ายจ่ายบ่อยๆเพื่อนคนนั้นอาจจะไม่คิดอะไรเลยคนคนนั้นที่ที่เขา ถูกคอกับเราดีเนี่ยเขาไม่คิดอะไรเลยแต่ว่าเอา เอาแฟนเขา ลูกเขา หรือว่าเพื่อนคนอื่นๆหรือว่าคนอื่นๆที่ที่เห็นว่าเออคนนี้จ่ายตลอดเลยเวลาเวลาพาคนนี้ไปแล้ว <laughs> คนนี้ไม่เคยจ่ายเลยนั่งไปอาศัยอานิสงส์เพื่อนตลอดเลยนะ เวลานั่งรถไปกับเพื่อนก็ให้เพื่อนจ่ายเวลาไปกินข้าวก็ให้เพื่อนจ่ายไปไหนก็เพื่อนก็จ่ายไปดูหนังเพื่อนก็จ่ายอย่างนี้เป็นต้นเขาก็บอกว่าโอเคแบบนี้ ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันน่ะไม่รู้สึกอะไร นะครับไม่รู้สึกอะไรคือเขาเขาเต็มใจที่จะจ่ายแต่ว่าตัวเราเองล่ะตัวเราเองเรา เราโอเคไหมกับกับความความรู้สึกที่ให้เพื่อนเสียสละให้เพื่อนทุ่มเทให้เพื่อนต้อง จ่ายแทนเราตลอด เราเราโอเคไหมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออไม่ไม่โอเคนะถ้าจะไปด้วยกันถ้าจะคบกันก็จะต้อง มีการแลกเปลี่ยนกันบ้างก็คือเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนกันเลี้ยงเปลี่ยนกันจ่ายแบบนี้ก็เหมือนกับคำที่เพื่อนเพื่อนรักคนหนึ่งที่บอกผมนะว่าถ้าทำแบบนี้จะคบกันยืดคบกันยาวนะบางทีการที่เราไปแล้วอเมริกันแชร์มันก็โอเคนะจ่ายจ่ายไปไม่ใช่ให้อีกฝ่ายใดฝ่ายฝ่ายหนึ่งจ่ายอย่างเดียวถึงแม้ว่าเขาจะมีความเต็มใจเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามันก็จะโหลดอีกฝ่ายหนึ่งก็คือจะหนักอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ภูมิใจในตัวเองด้วยเวลาไปกับใครแล้วก็ปล่อยให้แต่มีคือไปกับเขาแล้วก็ให้เขาเลี้ยงให้เขาเลี้ยงเราก็ไม่รู้สึกอีนางขังขอบอยู่เฉยๆแบบ เนียนๆไปเฉยๆเราก็รู้สึกไม่ภูมิใจนะเพราะฉะนั้นเพื่อนที่จ่ายตลอดให้กับอีกคนหนึ่งก็ต้องเข้าใจด้วยครับเวลาที่เขาอยากจะเป็นเจ้าภาพบ้างยกมือขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมผมจ่ายผมผมช่วยบ้างอะไรประมาณนี้เราก็ต้องเห็นใจเขาด้วยว่าเขากำลัง กำลังเอ่อเรียกร้องหรืออะไรกำลังแสดงภาวะแสดงความมีตัวตนมีศักดิ์ศรีมี เอ่อเขาเรียกว่ามีบทบาท มีความภูมิใจของเขาด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ยตังก็ไม่ค่อยมีไม่ต้องจ่ายหรอกเอออันนี้ก็ถูกนะครับแต่ว่าถ้าเขาแสดงความประสงค์เขาจะจ่ายได้เขาจะช่วยเราก็ต้องต้องให้เพื่อนคนนี้ที่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยจ่ายเนี่ยให้เขาจ่ายด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็จะได้มีความภาคภูมิใจของเขานะครับเพราะฉะนั้นในคำเพื่อนคำพูดที่เพื่อนรักคนหนึ่งบอกผมว่าถ้าจะไปไหนด้วยกันจะคบกันจะกินจะอยู่จะเที่ยวอะไรด้วยกันก็ขอให้อ่าเปลี่ยนกันบ้างนะครับก็เปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนกันจ่ายเปลี่ยนกันเลี้ยงแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะคบกันได้ยืดคบกันได้ยาว นะแต่ถ้าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโหลดน้ำหนักหรือว่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่คอยจ่ายคอย support ตลอดเวลาอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเท่าไหร่อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกไม่ดีนะครับ คือควรจะรู้สึกไม่ดีด้วยนะ <laughs> บางคนก็ไม่ใช่ว่าจะรู้สึกสำนึกได้เองนะบางบางทีไม่สำนึกไปกินกับเพื่อนแบบสนุกสนานไม่คิดอะไรนะครับแต่ว่าตัวตัวของคนที่ถูกเลี้ยงนะครับตัวของคนที่ไปไปกินกับเขาไปเที่ยวกับเขาเดินทางไปกับเขาแล้วไม่ค่อยจ่ายเนี่ยเราก็ต้องสำนึกตัวเราเองด้วยว่าเออเราเราเราขอจ่ายบ้างนะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่จ่ายตลอดเลยก็เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีศักยภาพในการที่จะจ่ายได้ตลอดเวลาแต่ว่าเราก็ถ้าเขาบอกว่าเออเขาแสดงความประสงค์ว่าเขาอยากจะจ่ายเขาอยากจะช่วยเขาอยากจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงบ้างถึงแม้ว่าเรามองว่าเขาไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าเราก็ให้ให้เขาได้แสดงความภูมิใจของเขาออกมาด้วยเช่นเดียวกันก็คือว่าให้เกียรติเพื่อนนั่นเองนะครับให้เกียรติเพื่อนแล้วทีนี้บอกว่าถ้าคบกันไม่ยืดเนี่ยมันก็ตีความลึกซึ้งไปอีกนะครับว่าการคบกันไม่ยืดเนี่ยหมายความว่าวันนี้ยังจ่ายได้อยู่แต่ครั้งต่อไปเอ๊ะเขาอาจจะมานั่งทบทวนอยู่เออเราคบกับเพื่อนคนนี้แล้วก็ต้องจ่ายตลอดเลยหรือว่าเขาอาจจะไม่คิดอะไรเลยแต่ว่าคนรอบข้างของเขาบอกว่าเฮ้ยคบกับคนนั้นไอ้นั้นมันไม่ช่วยจ่ายอะไรเลยนะมัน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 ไปเที่ยวมันก็เที่ยวฟรีไปกินก็กินฟรีมันคือมันฟรีหมดทุกอย่างเฮ้ยมันมันคนนี้ควรจะคบเป็นเพื่อนเหรอควรจะเอาเหรอมันมีคนอื่นที่คอยเป็นพรายกระซิบอะไรต่างๆนะครับครอบครัวเขานะครับคนที่รู้จักเขาคนใกล้ชิดเขาญาติเขาหรือว่าเพื่อนๆของเขาอีก อีกที่ที่ไม่ใช่เรานะครับก็อาจจะ ไปพูดกันว่าเออเอออย่างนี้มันก็เสียเปรียบนะเพื่อนไม่ค่อย อีกอีกฝ่ายเนี่ยไม่ค่อยจะจงจะจ่ายอะไรเลยทำไมคุณยังคบกันอยู่อะไรอยู่แล้วเราครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยเราฟังก็ธรรมดาเฉยๆก็เออโอเคเราก็จ่ายได้เราเราเป็นคนที่ offer เองเราเป็นคนที่อยากจะจ่ายเองนะเพื่อนคนนั้นไม่เกี่ยวแต่พอฟังไปเรื่อยๆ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 เข้านะครับมันก็ค่อนข้างน้ำหยดลงหินทุกวันหินก็ยังคงกร่อนนะครับแล้วก็มันก็มีผลกระทบกับใจเราเองเราก็มันก็เริ่มสังเกตแล้วหลังจากที่มีคนพูดบ้างอะไรบ้างเริ่มสังเกตเออมันก็ไม่จ่ายจริงนะมันก็ดูชิวๆนะมันก็รู้สึกรู้สึกว่ามันจะช่วยรับผิดชอบอะไรเออจริงเหมือนเพื่อนบ้างจริงเหมือนที่แฟนเราว่าเลยคนเพื่อนคนนี้ไม่ค่อยจ่ายอะไรต่างๆมันก็คบกันไม่ยืดเห็นไหมมันก็ค่อยระแวงกันไปเรื่อยแต่ถ้าต่างคนต่างก็อ่ะผลัดกันเลี้ยงผลัดกันจ่ายแบบนี้นะครับก็ถือว่าคบกันได้ยืดอยู่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากที่จะคบกันได้ยืดคบกันได้ยาวอยากจะ มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันตลอดไปนะครับก็ถึงแม้จะรักกันแค่ไหนมีกำลังในการที่จะจ่ายแทนเพื่อนได้แค่ไหนก็ตามแต่นะครับก็การที่ดีที่สุดก็คือวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการ เปลี่ยนกันจ่ายเปลี่ยนกันเลี้ยงเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพแบบนี้ก็จะ ดูแล้วมันจะคบกันได้ยืดคบกันได้ยาวแล้วก็แม้จะมีมือที่สามเข้ามา คอยเป็นพรายกระซิบคอยยุแยงตะแคงรั่วอะไรขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราสะเทือนได้หรือว่าเราคล้อยตามไปได้เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้เลี้ยงคนเดียวนะครับเขาก็เปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนกันเลี้ยงเปลี่ยนกัน จ่ายตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนกันที่อยากจะคบกันได้ยืดๆคนที่รู้จักกันอยากจะคบกันได้ยืดก็ให้เราเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาท่านท่านท่านเลี้ยงก็จ่ายได้อยู่แล้ว เจ้านายจ่ายได้อยู่แล้ว หัวหน้าจ่ายได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือถ้าผู้ใหญ่เลี้ยงก็ก็ก็ไปนะครับ ไม่ต้องไปแย่งผู้ใหญ่จ่ายนะครับ อันนี้ก็น่าเกลียดนะครับ ผู้ใหญ่เขาจะไม่ไม่โอเคกับการที่ถูกแย่งซีนในการจ่าย เพราะว่าเขาต้องการที่จะจ่ายเอง ถ้าไปกับผู้บังคับบัญชาไปกับหัวหน้าไปกับ หัวไปกับอะไรไปกับ คนที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะครับ <laughs> คือไม่ต้องไปแย่งเขาจ่ายนะครับ อันนี้เป็นมารยาทเบื้องต้นเหมือนกันก็คือไม่ต้องไปแสดงว่าเอ้ยอยากจะจ่ายช่วยจังเลยอะไรไม่ไม่ต้องนะครับ คือจริงๆเนี่ยเขาถ้าไปทำอย่างนั้นเสียมารยาทมาก แต่สำหรับเพื่อนกันนะครับ เพื่อนกันเนี่ยเราก็ เลี้ยงกันเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนกันบ้างนะครับ เปลี่ยนกันจ่ายบ้าง อ่าแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นผู้น้อยนะครับ ผู้น้อยที่มีรายได้น้อยกว่าเราอะไรกว่าเราเนี่ยเราก็เออเรา เราต้องต้องเลี้ยงเขาเองนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าให้ให้ผู้น้อยเลี้ยงเรานะครับ ให้ลูกน้องเลี้ยงเราอันนี้ก็ไม่ไม่ถูกนะครับ ลูกน้องที่มีรายได้น้อยกว่าเรา มีตำแหน่งงานน้อยกว่าเราเอ้ยเขาต่อให้เขารวยมันก็ไม่ เราเราจะให้เขาเลี้ยงอย่างนี้มันก็ไม่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นผู้น้อยก็ต้องเข้าใจนะครับ เวลาไปกับผู้ใหญ่ก็ต้องให้ให้ผู้ใหญ่เขาเลี้ยงนะครับ ก็ต้องให้ผู้ใหญ่เขาเลี้ยง ไม่ใช่ว่าผู้น้อยไปไปแย่งผู้ใหญ่เลี้ยง อันนี้ก็ดูดูไม่โอเคนะครับ แต่เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้น้อยก็ต้องเข้าใจผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ต้องเข้าใจผู้น้อย เพราะว่าเรื่องของความภาคภูมิใจนี่เป็นเรื่องที่เราควรที่จะให้ความสำคัญ โอเค วันนี้เราก็จะมาทำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรับเป็นเจ้าภาพรับเลี้ยงรับเป็นคนจ่ายในเรื่องใดก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่อง อะไรก็ตามแต่ที่มันมีค่าใช้จ่ายที่ไปด้วยกันไปดูหนังไปอะไรด้วยกันนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาจ่ายนะครับ ถ้าเขาแสดงความประสงค์ที่จะจ่าย แต่ถ้าผู้ใหญ่บอกว่าเอ้ยช่วยกันแชร์สิเอออันนี้เราอาจจะไปกับผู้ใหญ่คนนั้นได้ครั้งเดียวนะครับเพราะเฮ้ยไปกับผู้ใหญ่คนนี้แล้วเฮ้ยต้องจ่ายเฉยเลยอันนี้นะครับก็ดูไม่ดีนะครับผู้ใหญ่ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องชวนใคร <laughs> เพราะว่าในตามหลักแล้วผู้ใหญ่ชวน หัวหน้าเนี่ยเวลาชวนใครไปเนี่ยหัวหน้าต้องจ่ายเองนะครับเออถ้าถ้าไม่พร้อมอย่าไปชวนใครชวนเขาไปแล้วต้องให้เขาจ่ายอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่นะไม่โอเคนะครับ ส่วนผู้น้อยนะไปกับผู้ใหญ่ก็ เวลาผู้ใหญ่เขาเลี้ยงก็ไม่ต้องไปคัดค้านอะไรเขาไม่ต้องไปไปปฏิเสธอะไรเราก็ ไปกับเขาปกติ เพราะว่าเป็นการให้เกียรตินะครับ ถ้าผู้ใหญ่เขา แสดงความประสงค์ที่จะเลี้ยงที่จะ ให้ที่จะมอบอะไรเขาบอกผู้ใหญ่ให้ของต้องรับนะครับ อันนี้ก็คือมารยาททั่วไป ผู้ใหญ่ให้ของต้องรับห้ามปฏิเสธเด็ดขาดนะครับ เราจะรับมาแล้วใช้ประโยชน์หรือไม่ใช้ประโยชน์เราอย่าไปคิดเองเออเองนะครับ ผู้ใหญ่ให้ของก็ต้องรับไว้ก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนกันนะครับ ก็เข้าประเด็นแรกก็คือไม่ต้องไป คิดอะไรมากนะครับก็คือแชร์กันหรือว่ารับกันเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพนั่นแหละดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะคบกันยืดยาวในฐานะของเพื่อนวันนี้พูดถึงประเด็นของเพื่อนเป็นหลักนะครับเนาะถ้าอยากจะคบกันแบบยืดคบกันแบบยาวก็ให้เปลี่ยนกันเลี้ยงเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนกันจ่ายบ้างนะครับก็จะคบกันได้ยืดยาวไม่มีใครที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราสอง นั้น ได้ สะบั้นลงหรือว่าแตกความสัมพันธ์กันลงหรือว่าเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อกันใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าต่างคนต่างก็มีความภาคภูมิใจของตัวเองทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ใครที่สำหรับสำหรับใครที่ ปล่อยให้เพื่อนนะครับปล่อยให้เพื่อนเนี่ยต้องเลี้ยงเราเพียงฝ่ายเดียวก็ไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ หาโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพื่อนคืนบ้างจ่ายให้เพื่อนบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนกันเลี้ยงเปลี่ยนกันจ่ายก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรที่จะทำอย่างยิ่งสำหรับคนที่เสมอกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันที่จะคบกันไปยาวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์แล้วก็ สามารถที่จะสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับรักษาความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนของเรานะครับได้ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นช่วยกันนะครับกดหัวใจกดไลค์นะครับให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหรือว่าจะ แชร์ออกไปให้กับคนอื่นได้รับชมด้วยก็จะเป็นประโยชน์ในวงกว้างต่อๆไป ร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะมีส่วนร่วมว่าเออเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หรือว่าท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ขอให้กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมในโอกาสต่อๆไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ